นี่ทุกคนดูนี่ ทุกคนก็ เดินกับทันที
กบ
สามเกอร์แฟมิลี่
เรามาร้านก๋วยเตี๋ยวมะนาวใช่ปะ
เตี๋ยวเลมอน
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเลมอนอุ้ยไอ้เหี้ยทำอะไรอ่ะ
มีไดโนเสาร์มีเดอะฮักด้วยดู
ที่หนองเสือคลองเกล้าก่อนเข้าสวน
Okay.
โอ้ยเดอะฮักเดอะฮักเตี้ยทำไมเดอะฮักไอ้เกียวเดอะฮักตอนเด็ก
ดูสูงกว่ามันอีกนะ
เดอะฮักตอนเด็ก
ดูสูงกว่ามัน จะพาไปหา
อ๋อไอเกียวนั่งกับกระต่าย
ไอ้ นั่งกับกระต่ายอันนี้กระต่ายอะไรอย่างงี้เป็นอย่างงี้
โอ้น่ารักจังเลย โอ
ที่นี่ไม่มีอะไร
้
ทำไมอ่ะ
มีฟลามิงโก้
มันไม่มีกระต่ายอ่ะ
นี่นั่งได้ด้วย
มีเหรอ
มีหมามีหมาโยกเยกด้วยนะมีหมาโยกเยกอยู่ตรงนี้
อ้าว อ๋อม้าไม้ เป็นม้าไม้
แล้วก็มีฟลามิงโก้ น้องฟลามิงโก้
<laughs>
แล้วทีว่า
มาขึ้นรถถีบ
เออไปขีบเลย
เรือเล่นได้
เลยไปดิ
ไปดูดิเดี๋ยวก็ตามมันได้สองคน
เล่นสองคนนั้นน่ะ
ไปด้วยพ่อหนักกว่าพ่อหนัก
แล้วหนูทำเองได้ป่ะ
ลองให้พี่ด้าทำกับพ่อก่อน นะพี่ด้าทำกับพ่อก่อน
ก่อนดูทางกับพ่อกัน
อ่าให้พี่ด้าไปกับพ่อก่อนแล้วน้องค่อยปั่น เออ
ทุกคนดูนี่ ทุกคนก็
กบ
เดินกับทันที แล้วก็มี
โอ้ย ผิดผิดที่คน ผิดที่คนวิ่งไม่ผิดที่คนนั่ง โดนนิดเดียว ทำไมอ่ะ
เฉียวตาไปนิดเดียว
เฉียวหู นั่นแหละสมควรโดน ไปดูเรือไหม ไปดูเรือกันดีกว่า ไปดูเรือกันดีกว่าเขาไม่เป็นไรลูกปะ
ได้ไหมอ่ะ
ไปดูเรือกันดีกว่า
เอด้าถ่ายพ่อดิพ่อถือไม้อะ ฮะ
อะไรพ่อ
หัวร้องเอเต้น
มันคืออะไรนี่มันคืออะไร
อุ้ย
เตะฟุตบอล
นี่ไงเดี๋ยว
อ๋อเขามีเตะฟุตบอลไอ้ลูกบอลอ๋อลูกบอลอยู่ข้างล่าง
อย่าแย่งไม้แย่งมือนะครับ มันเลื่อนได้อย่างเงี้ยเนี่ยให้เตะโดนกัน
คนคนคนมันเป็นคน
เยี่ยมมาเทมันไปทางนู้นอย่าทางนี้
คนละอันหนูต้องจับไม้คนละพี่ด้าสีแดงสีลูกจับเฉพาะสีแดงไอเดียสีเหลือง พี่ด้าจับเฉพาะสีแดงสีแดง ผู้เล่นของพี่ด้าสีแดง
ว้า
เฮ้ย
ยข้ามไปแล้ว
ยัง
ถ้าอยากให้มันตรงบอลหนูก็เดินนี่อย่างนี้ไง เดี๋ยวพ่อช่วยไอเดียเลย
อ้าว
ไอคิวช่วยหนูอยู่นั่นไง
อันนี้ย่างบาร์บีคิวกันหรือว่าเล่นบอลอันนี้ อันนี้ย่างบาร์บีคิวกันเหรอ
ใช่ โอ๊ยผิดขา
ไอเดียต้องเตะไปทางนู้นถูกแล้วไอเดียต้องเตะทางนู้นไอด้าเตะมาทางนี้
บัง
เฮ้ย ไอคิวเตะเข้าไปแล้ว
ทีมหนู
ไป
อ้าว อยากบ้างทีมตัวเองได้แต่อยากอยากบ้าง
เฮ้ย
อยากอันนี้เบบีคิวอ่ะอยากย่างเบ
เต้นดิลองดิ นั่นน่ะนั่น
โอ้ยมีเลือดด้วยอ่ะ
ไป
คะแนนคะแนนได้หนึ่งอ่ะ
ไอคิวพอแล้วไป
สี่ จะได้สี่จะชนะใครจะได้เก้า
โอ้
เก้าหรือแพ้แล้วไม่
ไปเราจะไปดูเราไปดูเรือถีบกันเขามีเรือถีบด้วย มันฝนจะตกเลยอ่ะ
ใช่แต่ถามว่าเราน่าจะตก
ฝนมาแล้วเนี่ยฝนมาแล้วเนี่ย อุ้ยเต่า เต่ายักษ์
ไอ้หนูจะปั่นเหรอ
ใช่ ไอ้ยเปล่า
ไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวกลับไม่ได้นะ <laughs> ฝนมา
เดี๋ยวกลับไม่ได้นะฝนตกอ่ะ
ฝนมานะลูกกลับไม่ทันนะ
ไป ไม่ได้พ่อกลัว พ่อกลัว เดี๋ยวกลับไม่ได้
<laughs>
อยากเล่นอ่ะมันมีมดอะไม่เอาดีกว่า
เออเห็นแล้วน่ะไป
เอาปะ งั้นเราไปบ้านกันดีกว่า
เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปขี่เต่า
อ่า
ปะฝนมาแล้ว
เด็กพ่อกลัว
ฮะ
พ่อกลัว
อืมไปพ่อถนัดพายเรือไหมล่ะ
ฝนมา ฮิวไม่ต้องไปหรอก ฝนมาเดี๋ยวกลับไม่ทันนะแม่ว่า
อืมเอาไง
นู่นฝนมา
ป่ะป่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ไม่เป็นไร อยู่ทางไปสวนเราพอดีมาบ่อยไม่เป็นไรครับ
อ๋อทางนี้มันมันนั่งได้
เออเนี่ยก็ทางเข้าสวนเราแล้วเนี่ยหนองเสือไงลูก
ไปสวนอ้าวนี่ไงที่เราผ่านนี่ไงตรงนี้
ใช่ไหม เนาะก็ตรงไปเลย
ใช
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูทานตะวันยักษ์
่
ตรงนั้นอะตรงนั้นน่ะ
ไหน อ๋อข้างนอกเหรอ
หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านของเขาแล้วนะคะนี่มีดอกทานตะวันยักษ์ด้วยชื่อว่า คามะนาวคาเฟ่หรือคาเฟ่มะนาวเลย
ยาฮู
Welcome อ่านว่า welcome welcome เอ บี
ใช่
เอ บี